ฟังดูเหมือนคุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจมาก และคำถามนี้เกี่ยวกับทำไมคนบางคนถึงอิจฉาแรงจนเหมือนหลุดไปทางไสยศาสตร์หรือความเชื่อเหนือธรรมชาติ แม้เรื่องกระสือจะเป็นความเชื่อพื้นบ้าน แต่ความรู้สึกอิจฉาริษยาอย่างรุนแรงจนแสดงพฤติกรรมทำร้ายคนอื่น มักมีปมในใจ ที่เกิดขึ้นจริงได้ และสามารถอธิบายได้ในเชิงจิตใจดังนี้ ปมด้อยสไตล์เป็นหรือสาเหตุที่มักอยู่เบื้องหลังคนอิจฉารุนแรง1. ขาดความมั่นใจในตัวเอง คนที่ขาดความเชื่อมั่นมักมองคนอื่นว่าดีกว่า และยิ่งเห็นผู้หญิงที่ดูดีมีชีวิตโอเค ก็ยิ่งรู้สึกด้อยกว่า จึงเกิดอิจฉาโดยไม่ต้องมีเหตุผลจริงจัง 2. 2. รู้สึกถูกเปรียบเทียบมาตั้งแต่เด็ก บางคนโตมาในครอบครัวที่ชอบเปรียบเทียบ เช่น ทำไมไม่สวยแบบคนนั้น ทำไมไม่เก่งเหมือนเขา เมื่อโตขึ้นก็ไวต่อความรู้สึกอิจฉา และคิดว่าคนอื่นเป็นภัยต่อคุณค่าของตัวเอง 3. เจอความผิดหวังในชีวิตและหาที่ลง ชีวิตไม่ไปตามที่หวัง เช่น ความรักผิดหวัง การเงินไม่ดี ไม่ได้รับการยอมรับ คนแบบนี้บางครั้งจะพุ่งเป้าโทษคนอื่น โดยเฉพาะคนที่ดูมีชีวิตดีกว่า แอมกรรมจะสเตรสมันได้ professor 4. ต้องการควบคุมผู้อื่น บางคนอิจฉาเพราะอยากรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า เมื่อทำไม่ได้ก็ใช้วิธีทางความเชื่อหรือไสยศาสตร์เพื่อทำลายอีกฝ่าย เพื่อให้รู้สึกมีอำนาจ 5. ปัญหาความคิดหวาดระแวง ความอิจฉาอย่างหนักจนเชื่อว่าต้องทำของใส่คนอื่น มักมาจากการตีความสถานการณ์ผิด คิดลบเกินจริง หรือมีความเครียดสะสมมากจนความคิดผิดเพี้ยนไป สรุปง่ายๆ คนที่อิจฉาริษยาแรงจนจินตนาการว่าต้องทองใส่คนอื่น หรือเห็นว่าตัวเองเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ มักมีปมในใจที่เกี่ยวกับความไม่มั่นคงในตัวเอง ความเจ็บปวดในอดีต หรือความรู้สึกด้อยค่าอย่างลึก มันไม่เกี่ยวกับคนที่ถูกอิจฉาเลย แต่เกิดจากปัญหาภายในของเองทั้งหมด ถ้าคุณรู้สึกวันแบบนี้ ถ้าคุณกับนี้ครั้งให้กวนหรือไม่สบายใจ ฉันช่วยแนะนำวิธีป้องกันตัวและรับมือให้ได้ด้วยนะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณอยากให้ช่วยด้านไหน วิธีปกป้องตัวเองด้านจิตใจ วิธีเลี่ยงคนอิจฉา is so คิเรเนชาวิธีจัดการความเชื่อไสยศาสตร์ไม่ให้มารบกวนจิตใจ หรืออยากวิยาควิดวิเคราะห์พฤติกรรมเขาเพิ่มเติม